พอดีอยากจะออกแบบโรงเรือนเลี้ยงสุกรนะครับจัดอยู่ในประเภทอาคารประเภทไหนครับอาจารย์
ครับคืออาคารเนี่ยมันจะมีมากมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกฎหมายในการ
อืม
แบ่งประเภทอาคารเนี่ยนะครับในกฎกระทรวง 55 ซึ่งตั้งแต่ปี
อืม
2543 เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะให้ครอบคลุมได้
ครับ
นะครับทีนี้มันก็ไปปรากฏตรงไหน ก็คือหนึ่งก็คือ พระราชบัญญัตินะครับวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุม
อืม
นะครับเห็นไหมครับ มันมีในส่วนของอาคารเพื่อการเกษตร
ครับ อื
ทีนี้อาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยลองไปดูในนิยามศัพท์ของอาคารเพื่อการเกษตรนะครับ
ม ครับ
เขาจะเขียนไว้ว่า นะครับเกษตรกรรม นะครับ เป็นคำนามการใช้ที่ดินเพาะปลูก พืชต่างๆรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์การประมงและการป่าไม้อันนี้คือการเกษตรทั้งหมด
อืม
ทีนี้พอประเภทอาคารเนี่ยเราก็ต้องไปดูอีกนิดนึงก็คือมันจะปรากฏอยู่ในกฎกระทรวงฉบับที่70กฎกระทรวงฉบับที่70เนี่ยก็แค่ไข ปรับปรุงในกฎกระทรวงฉบับที่7นะครับคือข้อ1กับข้อ2แค่นั้นเอง นะครับส่วนข้อ3เนี่ยยังเหมือนเดิม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันจะมีปรากฏคำว่าอาคารที่ใช้เพื่อเก็บผลผลิตทางการเกษตรอันนี้ไม่ใช่2ก็คืออาคารเพื่อการเลี้ยงสัตว์
อืม
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเอาคำนี้มาใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอาคารนี้ก็คือเช่น
อืม
เราจะต้องเขียนว่าอะไรอาคารคสล.ชั้นเดียว จำนวนกี่หลัง นะครับ
อืม
เพื่อใช้เป็นอาคารเพื่อการเลี้ยงสัตว์
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ใช้ตามนี้ นะครับมันจะถูกต้องตามประเภทของกฎหมายและมันคำนี้มันมีอยู่ในนิยามของกฎหมาย นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ปรากฏอยู่ในกฎกระทรวงฉบับที่55แต่ไปปรากฏอยู่ในกฎกระทรวงฉบับที่ 70นะครับ
อืม อืม โอเคขอบคุณครับ